เอาละสวัสดีครับทุกคน กลับมาอีกครั้งกับ channel punza นี่นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battlegrounds นั่นเองครับผม เอาละในครั้งนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถที่จะสร้างสรรค์ play ได้ยังไง อ่า เลือกฮีโร่ก่อน ขอฮีโร่ที่แบบว่า แหลมๆ เจ๋งๆ ขอก่อนเลยได้ไหมครับ random จากสองตัว โอ้พันธลักษ์กับลอร์ดแบรอฟ ลอร์ดแบรอฟเนี่ยนักพนันคนนี้ไม่เคยทำให้ผมได้ดีเลยนะ ผมเรื่องงั้นก็ต้องเอาพันธลักษ์ก็ได้ อย่างน้อยเราก็มีตัวที่เป็นได้ทุกสายตั้งแต่ต้นเกมเลย เดี๋ยวเรามาดูว่าเกมนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรบ้าง เมื่อกี้ผมก็ลืมดูนะ นิดเดียว ลืมดู เราจะได้วางแผนได้ถูกว่าเราควรจะไปทางไหนมากที่สุด อือฮึ แต่เจ้านี่ก็แอบดีนะ เพราะว่ามันเป็นทุกอย่าง ก็มันมีความเจ๋งในตัวของเขาเองอยู่ละ แล้วก็สตาร์ทมามีตัว หนึ่ง สอง on board เลย ถ้าเราได้ Murloc สอง สาม ถ้า buff buff แบบ buff หนึ่ง หนึ่งนั่นน่ะ เราก็จะมีบอร์ดที่แข็งแกร่ง สอง สาม สอง สาม สอง ตัวยังไงก็ไม่แพ้ใคร แต่ก่อนอื่นมันต้องมี Murloc ให้เล่นก่อนนะ
คราวนี้ฉันใช้กลยุทธ์ไหนดีเพื่อน
ซึ่งมันไม่มีครับ อ่า ไม่มี Murloc ไม่มี beast โอ้ โทเค็นหายากขึ้นมากเลย อืม หาโทเค็นยากมาก ต้องใช้แบบ Elemental เท่านั้น วิญญาณธาตุนะ เริ่มมาใช้ความได้เปรียบของการเป็นมังกรสองตัว ทำ damage สอง ก็น่าจะไม่แพ้ใครเลยล่ะตอนนี้ ดีแบบนั่นที่สุดคือเสมอนะ คือเขาหยิบตัวสองสี่มา เฮ้ย แต่ว่ามันเป็นราชาหนู ถ้ามันได้ตัวอะไรที่แบบว่าเป็นประเภทเดียวกันนะผมน่าจะแพ้นะ อืม เว้นแต่ว่า stat มันสองแล้วมีตัวเดียว
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
พลังชีวิตมันสองเงี้ยแล้วมีตัวเดียวอะโอเค อันนั้นอะเราเสมอได้ อุ้ย แต่เขาเป็นห้าครับ <laughs> เออ เพราะว่าพลังพลังชีวิตมันสามไง อืม มันก็เลยบวกบวกขึ้นมา แข็งแกร่งทันทีครับ สามห้า ไม่น่าเจอตัวนี้เลยนะ แต่ไม่เป็นไร ตาแรกๆ เจ็บได้
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลัง
อัพดาวอยู่แล้ว
แล้วกลับมาให้ได้นะ
โอเค เดี๋ยวเราเจอมนุษย์ขอพรสามข้อ วิญญาณธาตุหนึ่งตัว น่าจะชนะอยู่แล้ว โอเค เอามันกั้ม ผมไม่ได้เล่นตัวนี้นานมากเลยนะ เมื่อก่อน stat มันแค่หนึ่งหนึ่งเองนะครับ มันไม่ใช่แบบหนึ่งสองอย่างเงี้ย เฮ้ย มันมีโทเทมด้วยแฮะ เผ่าโทเทม ในอนาคตถ้ามีเผ่าโทเทมมาก็แปลกตาดีเหมือนกันเนาะ
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ใน Battlegrounds นะ ผมแค่เดาไว้นะ อาจจะเกิดอาจจะไม่เกิดก็ได้ พ่นมันฟู โอเค ด่านนี้โทเค็นหายากอยู่แล้ว งั้นเดี๋ยวเราหยิบอะไรดีล่ะ ไข่มังกร แล้วก็หยิบหุ่นยนต์บัฟเนาะ แล้วก็หยิบสามสามอีกตัวหนึ่ง หรือสองห้าดี สามสามดีกว่านะ อือฮึ โอเค <coughs> สามสามสามสองสามสาม ผมอาจจะสู้เขาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นถึง มิวฮาว มิวฮาวเนี่ยจะมีตัวแบบเยอะมาก เพราะว่ามันมันซื้อตัวในราคาแค่สองไง อืมเนี่ยมีถึงสี่ตัว โอ้ แต่ว่าผมหยิบ stat มาถือว่า แอบพอดีนิดนึงนะ ถ้าตีดีๆอ่ะ โอเค เสมอไป เยี่ยม ไม่แพ้มิวฮาวผมก็ happy ละ ดาวเยอะด้วยสิ มีแต่ตัวแบบสองดาวสองดาวอะไรเงี้ย รอดพ้นมาได้ครับ
มีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
<coughs> ตัวมันเน่าเน่าเนอะ ถ้าหยิบแล้วเล่นมันจะคุ้มหรือเปล่าไง เจอราชาหนูอีกแล้วด้วย <laughs> ถือเป็นแมตช์ล้างตาหรือว่าแมตช์โดนขยี้ต่อก็ไม่รู้ เอามาก่อนแล้วกัน ตัวจะเล็กแต่หมัดหนักนะเฟ้ย ผมว่าผมเดาว่าตานี้ยังไงเราก็แพ้อะ ผมเดาว่ายังไงก็แพ้ เพราะฉะนั้นผมจะเก็บไอ้เจ้า ชื่ออะไร เบขัดพื้นเรือนะ ลูฟี่ของเรานั่นเองครับ ผมจะเก็บลูฟี่ไว้บนมือ เพราะอะไรทำไมถึงเก็บ เพราะว่าตาหน้าผมจะอัพดาวใช่ไหม เดี๋ยวมันจะเหลือเงิน มันจะเหลือเงินอยู่แล้วอะเราค่อยไปใช้อีกตาหนึ่งอะคือตอนที่แบบว่าเราอัพไปแล้วแล้วเราค่อยใช้ เอ๊ะทำไมนะ ไม่งั้นเราชนะนั้น ถ้ามีลูฟี่เราจะชนะหรือเปล่าคำถาม คงไม่อยู่ดีอะเราก็จะไปแพ้ไอ้ตัวเดิม <laughs> ไอ้เจ้าตัวสี่หกตัวเนี้ย stat สูง โอเค ต่อให้มีลูฟี่ก็ไม่ต่าง เพราะฉะนั้นก็ไม่เป็นไรครับ โดนมาอีกสาม damage ถือว่า manage เงินได้ตามแผนนะ อาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ก็
รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้
ได้ตามที่คาดการเอาไว้ ผมก็ happy แล้ว เนี่ยเราค่อยลดดาวตอนนี้ เนี่ยลดราคาตอนนี้ อ่า โอเค มนุษย์ขอพร เดี๋ยวเล่นตัวไหนดี ผมเอาสองสี่ดีกว่า เพราะว่ามันตีปุ๊บมันกลายเป็นสี่สี่ทันทีเลยไง พอเป็นสี่สี่แล้วถ้าสมมติว่าตีไปแล้วเขายังรอดอยู่ มันก็จะเป็นตัวที่พลังโจมตีสูงที่สุดในทีมผมแหละ แต่ว่าถ้าเขาตายก็ไม่เป็นไร ถือว่าเขาทำ damage ส่วนมากไปละ สรุปนี่มันทีมอะไรครับ มีทั้งมังกร เครื่องจักร ไพเรต ปีศาจ <laughs> จะครบแล้วเนี่ย <coughs> ทีมไลฟ์แฟงไปดีไหมเออหารีบหาไลฟ์แฟงดีกว่าเนาะเราเป็นเอามันกั้มด้วยดี
ทำดีแล้ว ทำต่อไปนะเพื่อน
ครับ อือฮึเขามีจำนวนตัวที่น้อยกว่าเรา แล้วถ้าตัวนี้ตีใครตายหมดเลย happy ครับ โอ้ ไม่ตายด้วย เออ ดีที่สุดเลย บอกแล้วมันจะเป็น Attack สี่ รอไว้อยู่อย่างนั้นแหละ อืม ตีดี โอ้ย ตีดีเสมอไป ยอดเยี่ยมครับ อืม
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
บวกพลังโจมตีของไพเรตเหรอ ก็ไม่เลวนะ แต่ไม่เอาดีกว่า นะผมเอาเจ้านี่มามาป่วนมันเล่นๆ กูเหรอ ไม่เอาอะ
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ครับผม ถ้ามีโอกาสต้องจ้างนักสู้เอาไว้ ขายก็ได้ เชื่อบ๊อบครับ
เราจะกำจัดเจ้า
ประมาณนี้ เพราะว่าถ้ามีปีศาจตายเจ้านี่จะทำ
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
damage สามครับผม อุ้ยโห ไม่เป็นไร ไอ้พวกลูฟี่พลังชีวิตมันสาม ลูฟี่อ้ายิงไม่โดน โอ้โห มันไม่ตายด้วยสิ แย่ละ อย่าเพิ่งฆ่าตัวขวานะ โอเค อ่า พวกลูฟี่ นี่แน่ลูฟี่ อ่ะ ตายซะแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไร ถือว่าลดดาว โอ้โห ทีมเขาเข้มมากครับ โดนมาเก้า damage โดยไม่จำเป็น เต็มเต็ม ร่วงกราวเกือบจะที่โหลเอาให้ได้
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
อืม นี่แหละตัวดีๆเหมือนกันนะ แต่ผมก็อยากอัพดาวในตานี้เหมือนกันนะครับ คือถ้าไม่อัพแล้วกลัวว่าเราจะช้าไง บวกแค่
ข้าก็จะเลือก
Attack คงจะไม่ได้เรื่อง
ออนไลน์
ผมบวก เอช พี ด้วย อือฮึ คำถามคือผมจะขายสองตัวแล้วก็ซื้ออะไร ได้ตัวหนึ่ง คำถามคือจะซื้ออะไรใช่ไหม ซื้อเจ้านี่แล้วกัน จริงอ่ะเจ้านี้ต้องขึ้นหน้าจริงๆทุกคนมันต้องขึ้นหน้าจริงๆแล้วก็เอามันกั้ม หน้านิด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  เพราะว่าเขาจะมีวินฟิลลี่ตีสองครั้งแล้วเขาจะตีก่อนด้วย แอบน่ากลัวนะ เพราะว่าเรากำลังจะที่ผมบอกว่ามีวินฟิลลี่เพราะเรากำลังจะสู้กับเจ้านี่ครับ เอาเราเคลียร์ แล้วเรามีแค่หกตัวเขามีเจ็ดตัวแน่นอนอ่ะผมมั่นใจถ้าเขามีเจ็ดตัวเขาจะได้ตีก่อนใครก็ตามที่มีตัวมากกว่าจะได้ตีก่อน
ดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
แล้วดู stat มันสิครับ นั่นมันท่อนสูงชัดๆครับ นั่นมันท่อนสูงชัดๆอ่าเขาตีไม่ตายโอเค เออ โอเค โอเคเราไม่ตายเยี่ยมโอ้โห จากว่าจะเหลือหนึ่งตัวนี่ไม่เหลือละ โอ้โหตีไม่ดีนะครับ ออกมาอีก <laughs> เออเหอะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนมาอีกสิบตามเมื่อกี้โดนเก้าตอนนี้โดนสิบ เกือบจะที่โลให้ได้จริงๆก็ดีอ่ะ ไม่เป็นไรเรื่องดาวเราไม่ตามใครครับ
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
เรายังใช้ข้อนั้นได้อยู่ ไพเรตคงจะช้าไปแล้วล่ะ แต่เอามาก็ได้เผื่อ ไม่น่าเผื่อเลยเนาะ ไม่ดีเลยอะคือไม่มีอะไรที่น่ารักเลยครับ คือไม่มีอะไรที่ชี้ทางว่าเราควรจะไปทางไหนอะ อืม บีทก็ไม่มีเอาเมกดีกว่าไหม ถ้าจะเอาดีก็ต้องเอาดีด้านเมกแล้วล่ะ ขอโทษนะ
ของมาให้ข้า
อืม ขอโทษ เออพอพอคุยกันได้หน่อย พอคุยกันได้หน่อย
จะเก็บมันไว้สำหรับคราวหน้านะ ทำดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
มันย้อนกลับแน่เลยว่าละ <laughs> ทำไมมันสูงจัง โอเคเราได้บัฟสองครั้งตั้งแต่เริ่มเลยผมก็ถือว่า น่าจะเป็นแบบว่าวิธีการเถียงชีวิตของผมที่ดีที่สุดละ ใช่ไหม และให้ตัวขวามือเนี่ยแบบ มันเข้มมากเลยฮะ เหมือนเราต้องไปสู้ไอ้เจ้าตัวนั้นตัวเดียวซึ่งสู้ไม่ได้ฮะพลังชีวิตสูงเหลือเกิน ทุกคน Elemental หมดเลยอะ แบบสวัสดีครับผมชื่อ Elemental อย่างเงี้ยทุกคนเลยอะอุ้ยสิบสี่เหลือสองแล้วเนี่ย ผมมีสิทธิ์ตัวแตกก่อนใครเพื่อนอ่ะโอเคมีคนชิงตัวแตกไปก่อนละ
ไม่เป็นไรหรอกใครๆก็เจออุปสรรคกันทั้ง
ไม่ได้นะตัวที่จะช่วยผมได้คือตัวหกดาวครับ คือตัวหกดาวไม่ใช่ตัวห้าดาวไม่ใช่อะไรทั้งนั้นอะ นี่คือตัวที่จะชี้บอกว่าผมจะเล่นอะไรครับ ของแท้ที่แท้ทรู มับเขาให้อืมมา เจ้านี่มันเพิ่งตายมีมังกรห้าตัว <laughs> ตื่นเต้นนะเนี่ยตื่นเต้นเลยอะคือแบบตาหน้าเราต้องซื้อ Battle Cry แบบเยอะมากเพื่อ เพื่อพยายามจะฝืนชะตาชีวิตกลับมาให้ได้ครับ การมีคาเลกอสดูไม่ค่อยช่วยยังไงไม่รู้แต่อาจจะได้นะได้ต้องได้ ต้องได้เท่านั้นครับผมไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดว่าไม่ได้ละ มันต้องได้เท่านั้นครับแผนนี้ต้อง work ผม freeze ขู่เอาไว้ด้วยเดี๋ยวมันโดนใครตบมามันโดนโอ้ยมันโดนเจ้าเนี่ยไม่แปลกใจที่จะแพ้เลยอ่ะ มันโดนมิวฮาวตบมาสิบสี่ อย่างน้อยเราก็โดนตบมาน้อยกว่าพวกเขา อุ้ยสิบสี่เหมือนกันสิบเหมือนกันอุ้ยแมว คาเลกอสครับ บอกเส้นทางการเดินของผม ให้หน่อยครับ ผมควรจะไปทางไหน
กำลังไปได้สวยเลยนะ
ผมอนุญาตให้คุณเป็นคนบอกครับ ถ้าผมจะตายตานี้ผมก็ต้องยอมรับชะตาอุ๊ยแต่อาจจะไม่แฮะ โอเคดีไวชิล buff ไปเลยดี มีตัวพลังโจมตีสี่เพิ่มขึ้นเยี่ยมครับผมได้ทำการ buff สองครั้ง ไอตัวขวามือนั่นแหละจะเป็นปัญหาของผม โอเคคาเลกอสไม่ตายครับโอเคแลกๆกันไปเยี่ยมโอเคคาเลกอสไม่ตายครับ เยี่ยม boost ขึ้นไปสิบปักเข้าให้ โอเคไม่ตาย ตายคู่โอเคโอเคโอเคถ้าอย่างนี้ได้อยู่นะเกือบไป ฮู้เกือบแพ้ศพ ใช้ได้ครับ แปด damage โอเค โอ้โหเจอที่สองอ่ะ
สุดยอด
เกมมันแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย
ต่อไปนะ
ผมขอมังกรอีกตัวหนึ่งเพื่อทำการ อ่าเพื่อทำการแบบว่า เลือกเล่นได้ดีกว่าเดิม ขายเจ้านี่ทิ้งแน่ๆแล้ว เอามังกรมาก่อนไหม เอามังกรมาก่อนดีกว่า
ไม่ต้อนรับข้าจะกวาดให้เรียบ
Perfect
ถ้าเป็นข้าก็จะเลือกเหมือนกัน
Battle Cry
แล้วอยู่ในร่างกายค่ะ
แต่ เอาละเคลียร์น่าจะหนักกว่าผมเยอะ ผมน่าจะตัวแตกอยู่ดีนะวิญญาณธาตุสี่ตัวตบทุกคนมาแบบไม่เกรงใจสื่ออะไรทั้งนั้นนะ น่ากลัวผม ก็ต้อง เอาละครับทุกคนสำหรับการเล่นในวันนี้ก็คงจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผมอันต้านี่ขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดี stat เป็นสิบนั่นไง ดูมันเฮ้ยไม่แน่นะ อืม อืม อือฮึ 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 ไอดีไวชิลนั่นแหละที่จะเป็นตัวร้ายอย่าไป buff ให้ตัวซ้ายนะ นั่นไง เพราะมันไป buff ให้ตัวซ้ายนี่แหละ คาเลกอสผมไม่สามารถที่จะต้านทานพวกมันได้หมดทุกตัวอยู่แล้วเอ้ยได้นี่นะ โอเค ยังไม่จบครับ <laughs> โอเค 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 แหม พูดจบตัดคลิปเหมือนแช่งตัวเองไว้แล้ว <laughs> มันเป็นเคล็ดครับ พอดีเป็นคนถือเคล็ดก็เลยแบบว่า โอ้โห ยังได้อยู่ไง Battle Cry อย่างเดียวเลยตอนนี้ โอเค Battle Cry หึ่มเลยตอนนี้ ใช่แล้ว เป้านิ่งเลยละ ครับผม Battle Cry หนึ่ง สอง สาม สี่ตัว อย่าแพ้ตานี้ก็พอแล้ว อย่าแพ้ตานี้ครับ อย่าแพ้ตานี้เด็ดขาด มันอัพดาวแล้วด้วย เอ้ยไม่ มันรวมร่างครับ วิญญาณธาตุเจ็ดตัว คุณจะสู้กับมังกรหันษาของผมได้หรือเปล่า มาดูกันว่าทีมใครจะโหดกว่ากันครับ มังกรหันษาหรือวิญญาณธาตุครับ ผมแทงข้าง เอ่อ มังกรหันษา โอเค
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
โอ้โห stat มัน stat หรืออะไรเนี่ย เออ ไม่ โอ้โห เอาละครับทุกคนสำหรับการเล่นในวันนี้นี่ก็คงจะต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ไว้ก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะครับ กับผมอันซ่านี่เช่นเดิมนะ สวัสดี ครับ จริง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  หยุดก่อนสหายผมขอต่อรองเอื้อ <laughs> โนมามู โอ้ถ้าเรารอดไปได้หรือเสมอนี่เราก็ได้ได้ขึ้นแล้วเนี่ย ลดเลย โอ้โห ยังได้อัพนะ ยังได้อัพขึ้นมาหน่อยหนึ่ง โนมามู I've come to bargain เข้ามาเพื่อต่อรอง แต่ไม่ได้ครับ ตัวแตกไปแล้ว มังกรหันษาพ่ายครับ อ่ะ ยอมแล้วกัน ยอมแบบว่าไม่ถึงแรงสี่ แต่ก็ตัดเอาคลิปนี้มาลงเหมือนกันแล้วกัน ผมรู้สึกว่ามันก็มีความแบบมีเสน่ห์ของอมันกัมเหมือนกัน ไม่ค่อยได้เล่นตัวพันธลักษ์ตัวนี้เหมือนกันเนาะ ก็นานๆทีเอามาลงก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ <laughs> ทนดูไปหน่อย ทนดูไปหน่อย เอาล่ะครับทุกคน คราวนี้จะปิดของจริงแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้นะ สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ด้วยนะครับ ผม PunzaHoney คงต้องขอลาทุกคนไปก่อนละ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม